สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานคนรักเก่านะคะสองคนรักเก่านะ ของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู วันที่เป็นแบบสากลตะวันตกนะคะ เราจะมาเช็คพลังงานฝั่งนี้คุณฝั่งนี้เขานะคะ มาดูซิว่ามีโอกาสแนวโน้มที่จะกลับมาคืนดีไหม คลิปนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ยังรอการติดต่อสื่อสารจากคนของคุณนะคะ คนเก่าคนที่ห่างหายกันไป <laughs> ขออภัยนะคะ ขอพลังงานตัวคุณนะคะ ชาวธาตุไฟหนึ่งใบ ขอพลังงานของเขาหนึ่งใบ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ เอาละค่ะ ชาวธาตุไฟนะ คุณอยู่ใน energy เก้า เก้าดาบนะคะ energy ของเขานะคะแปดไม้เท้า นะ คุณนะคะ คุณมองเขาแบบไหน คุณมองเขาแบบไหน เขามองคุณแบบไหน ความรู้สึกของคุณ ความรู้สึกของเขา มีอะไรอยากบอก เขาอยากบอกอะไรคุณ บทเรียนครั้งนี้นะคะ เจ็ดถ้วย ความไม่แน่ใจความสับสนลังเล โอเค เรามาดูคุณก่อนนะ ตอนนี้ energy คุณนะคะ เอ่อ อันนี้มันเป็นความรู้สึกว่าคุณกำลังรู้สึกกลัวนะ นะ กลัววิตกกังวลไม่ไว้วางใจ energy เขานะคะเนี่ยแปดไม้เท้า งานเขาน่าจะพัฒนาไปได้ หมอเชื่อว่า energy อันนี้มันเหมือนว่า เขากำลัง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เขากำลังโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรของเขา แต่หมอเชื่อว่าอันนี้มันเป็น energy ของการที่อยากจะติดต่อสื่อสาร หรือทำให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปได้ เหมือนเขากำลังคิดอยากจะโทรหาคุณ หรือว่าเขาโทรหาคุณแล้วไม่รู้นะชาวธาตุไฟ มันก็เลยทำให้คุณเครียดหรือเปล่านะคะ เหมือนว่าคนเก่าติดต่อกลับมา คุณก็เลยวิตกกังวลนะคะ เครียดนอนไม่หลับ คุณมองเขาอย่างไร นะคะเจ็ดไม้สิบถ้วย Judgment คุณได้ข่าวเขานะคะเนี่ยเจ็ดไม้สิบถ้วยนะคะ คุณได้ข่าวเขา Judgment นะคะสิบถ้วย ความรักความสุขนะคะ คุณมองว่าเขากำลังจะพยายามเนี่ยนะคะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะติดต่อสื่อสารมาเพื่อเพื่อพยายามเอาคุณกลับไปเป็นคนในครอบครัว สิบถ้วยนะคะเพื่อนๆ คุณกำลังมองสิ่งนี้นะ อ่ะตัวเขาล่ะมองคุณ สี่ถ้วยคุณไม่พอใจเขา <laughs> นะคะที่เขาจะบังคับคุณนะคะ เนี่ยนะเขามองคุณว่าคุณอะ อยากควบคุม ตัวเองตัวตนของตนเองเป็นคนที่มั่นใจแต่เขาอะเหมือนอยากง้อคุณและถ้าง้อหรือคุยแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณไม่โอเคนะสี่ถ้วยคุณไม่พอใจนะสิบไม้เท้า อืม คุณรู้สึกว่าพลังงานของเขาที่เขามองนะเหมือนว่าถ้าคบกันเนี่ย คุณรู้สึกว่าเหมือนแบกแบกรับภาระ นะเหมือนว่าคบกับเขาเนี่ย คุณเหนื่อยอะแล้วคุณไม่พอใจที่เขาชอบควบคุมเกมควบคุม control ในความสัมพันธ์เอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนี้นะคะมันทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่พอใจอ่ะไม่ชอบอ่ะนะคะแบบนี้อืม เหมือนเหมือนการบังคับอะไรแบบนี้มากกว่าคุณมีความเป็นตัวของตัวเองนะคะไม่ยอมน่าจะไม่ยอมอะไรบางอย่างเลยล่ะตอนนี้เขาน่าจะควบคุม control คุณไม่ได้สมมติว่าถ้าโทรกลับมาหรือคุยอะไรเงี้ยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะพูดอะไรก็แล้วแต่นะโทรหาคุณน่ะ จะควบคุม control หรือจะ เหมือนว่าจะควบคุม control ในความสัมพันธ์เองอ่ะเหมือนจะเป็นคนที่คุมเกมอ่ะแต่เขาเข้าใจผิดนะ <laughs> คุณเป็นคนที่คุมเกมความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆเพราะว่าตอนนี้คุณอ่ะ นะ พยายามคิดว่าถ้าไม่มีเขาอ่ะมันจะทำให้คุณมีความสุขพอเขาติดต่อกลับมาหรือโทรมาหรือพยายามเนี่ยโทรหาหรือติดต่อมาคุณเครียดเลยเนี่ยเพราะว่าเจ็ด เจ็ดถ้วย บางทีนะคะ energy นี้มันเป็นแบบว่าสมมติถ้ากลางคืนคุณนอนแล้วฝันเห็นแฟนเก่าคุณเครียดแดกเลยอะ เพราะว่าปกติเนี่ยพลังงานของคุณที่เช็คนะคะชาวธาตุไฟทุกคลิปเลยพลังงาน energy คุณดีแต่แสดงว่าเมื่อคืนนี้คุณต้องฝันเห็นแฟนเก่าคนที่คุณไม่ชอบ นะแล้วคุณรู้สึกว่าเนี่ยเก้าเก้าดาบมันเป็น energy ของการตื่นจากฝันในจิตใต้สำนึกแล้วเราก็รู้สึกกลัวหรือรู้สึกไม่ชอบรู้สึกไม่พอใจ คนคนนี้ของเรานะคะมันเป็น energy สิ่งนี้นะเพื่อนๆนะ หมอเชื่อว่าเนี่ยเหมือนคนนี้เขาอยากจะโทรหาคุณหรือติดต่อหาคุณคล้ายๆเหมือนการส่งโทรจิตหรือเขาคิดถึงคุณทำให้คุณฝันไปเมื่อคืนคุณต้องฝันถึงแฟนเก่าแน่เลยชาวธาตุไฟนะถ้าได้ฟังคลิปนี้คอมเมนต์บอกหมอซิว่าจริงหรือเปล่าใช่หรือเปล่านะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเขาอยากเจอคุณนะเนี่ยเหมือนคุณเป็นโชคชะตาในโอกาสข้างหน้าเขาอยากจะได้เจอคุณ นะ ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย move on ไม่ได้ผู้ชายของคุณน่ะเนี่ยนะคะ Knight of Swords เจ็ด Pentacle เขากำลังทบทวนความสัมพันธ์อยู่ตอนนี้ เขาอยากจะทำงานในความสัมพันธ์ไม่มีคุณแล้วเหน็บหนาวแล้วเหงานะคะเนี่ย ตัวคุณล่ะ อือหือ The Hierophant นะ Eight of Cups แล้วก็ Eight of Swords นะ คุณนะนะคะ เอ่อเขาบอกว่าคุณอะ อยากได้ความรักที่ดีที่ซื่อสัตย์แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ commitment ที่ชัดเจนฉันจะให้โอกาสสำหรับใครบางคนที่รักฉันจริงและก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ชัดเจนและก็แต่งงานนะคะแสดงว่าความสัมพันธ์เนี้ยแฟนเก่าคุณเนี่ยคนคนนี้นะคะบางคนก็อยู่ในพลังงานที่เป็นตัวเลือกและเป็นทางเลือกหรือเขาเจ้าชู้ถ้าคุณเคยใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้แล้วก็คือคนคนนี้เจ้าชู้หรือเปิด option นะมีความไม่ไว้วางใจเจ็ดถ้วยนะมีความไม่ไว้วางใจในความสัมพันธ์ใครเปิด option เปิดตัวเลือกเปิดทางเลือกนะคะ อันนี้คุณกำลังคิดว่าถ้าเขากลับมาแล้วนะคุณไม่ได้อยากเอาแล้วอ่ะมันเป็นพลังงานไพ่พระคือสิ่งนี้เป็นบทเรียนนะคุณชัดเจนกับตัวเองและคุณอยากจะตัดคนนี้ออกไปหรือเปิดโอกาสความรักครั้งใหม่ให้เข้ามา ถ้าเขารักคุณจริงอ่ะบางทีคุณก็คิดนะสิ่งที่คุณรู้สึกก็คือถ้าเขารักคุณจริงอ่ะเขาต้องชัดเจนนะเขาต้องมอบความรักให้ฉันอย่างดีนะอันนี้คือไพ่แต่งงานหมายถึงว่า commitment ที่ชัดเจนถ้าเป็นความรักถ้าเกิดติดต่อกลับเข้ามาแล้วเป็นคนไม่ดีกลับมามีตัวเลือกมีทางเลือกหรือไม่ได้เปิดเผยความรักความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจริงจังแล้วไม่ได้สู้เพื่อฉันฉันไม่เอาคุณตอบสิ่งเนี้ย อืมในความรู้สึกของคุณนะคะ ว่าเขาไม่ชัดเจน เป็นคนดีหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นะคะ เอาละนะ คุณอยากบอกอะไรเขา สามถ้วยนะสมมุติว่าถ้าคนนี้ติดต่อสื่อสารมา คุณก็อาจจะพูดคุยในลักษณะที่แบบเพื่อนอะสามถ้วยถ้าถามว่า อืมมาแบบเป็นเพื่อนแล้วก็ คุยได้อะคุยได้แบบเพื่อนหรือว่า ถ้าถามว่าถ้าอยู่ในวงสังคมหรือมาเจอหน้าหรือเป็นเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้นะสามถ้วยคือการเป็นเพื่อนได้แต่ถ้าถามว่าถ้าเขาอยากจะจริงจังหรือสู้เพื่อคุณโดยที่คุณชาวธาตุไฟนะยังไม่เคยแต่งงานกับคนคนนี้นะแบบเป็นเพื่อนอะในลักษณะที่แบบว่า เออเป็นเพื่อนร่วมงานเป็นเพื่อนอะไรก็ได้ที่แบบรู้จักกันอะ สมมุติว่าถ้าเขาอยากจะเอาฉันเป็นเพื่อน ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับแกเนี่ยนะอืมนะคะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าอยากคุยเป็นเพื่อนฉันไม่ได้อยากหาเพื่อนนะฉันมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเอง ถ้าคนนั้นที่มาแล้วทำให้คุณเครียดเคยอยู่ด้วยกันแล้วเคยคบแล้วไม่ดีคุณบอกว่าคุณอยากบอกเขาว่าคุณมีความสุขดีดูดิ สามถ้วยเนี่ยฉันดื่มชากาแฟคนเดียวได้ฉันมีความสุขอยู่กับอยู่กับสัตว์เลี้ยงของฉันฉันสวยเห็นไหม มีคนพาฉันออกเดทเยอะแยะหรือมีคนสนใจฉันเยอะแยะฉันมีความสุขดีอยู่แล้วแกมาทำไมแกมาปุ๊บฉันเครียดแดกเลยเนี่ยเห็นไหมคะ อืม แต่ถ้าคุณ แต่ถ้าคุณกับคนนี้ไม่เคยเป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนร่วมงานนะคะมันก็ถือว่าเป็นคนความรักเก่าหรือที่เรารู้สึกดีต่อกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนถ้ากลับมา คุณก็จะถามเขาไงว่ามึงจะเอากูเป็นเพื่อนหรือเอาเป็นแฟน เนี่ยเห็นไหมคะมันก็สอดคล้องกับตรงนี้ว่าถ้าไม่ชัดเจนถ้าจะคบฉันแบบเพื่อนหรือว่า ให้ฉันอะไปเสิร์ฟความสุขให้แกฉันไม่เอานะเออชาวธาตุไฟก็จริงจังชัดเจนอะคือพูดชัดแต่ว่าตกลงแกจะเอาฉันไป friend zone เหรอฉันไม่เอานะอะไรอย่างเงี้ยชีวิตฉันมีความสุขอยู่แล้วแกทำไมต้องเป็นคนที่ทำให้ฉันเครียดไม่มีความสุขอ่ะฉันอยากรู้จริงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนคนนี้อยากบอกอะไรคุณ โอ้โหห้าไม้ คนนี้นะโอ้โห ห้าไม้นะแบบโอ้โหไม่ไหวอะดูดิ อยู่ตรงเนี้ยรออยู่ตรงเนี้ยนะคะ อึดอัดหายใจไม่ออกวุ่นวายนะคะเนี่ย ห้าไม้อะ แสดงว่าเขาจะบอกอยากบอกคุณว่าบางสิ่งบางอย่างที่ความสัมพันธ์ยังขยับไม่ได้หรือยังไม่ชัดเจนอะนะคะเพื่อนๆมันเหมือนว่ามีคนอื่นอะ จ้องมองจ้องจับตาดูอยู่หรือห้าไม้คืออิทธิพลปัจจัยภายนอกผู้คนสังคมคนรอบข้างหรือตอนนี้เขากำลังคิดวุ่นวายถึงคุณเอาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แหละแน่ๆนะคะ เนี่ยห้าไม้เท้าหรือบางทีเขาอาจอยากจะพูดว่า ไม่มีคุณ ฉันไม่มีความสุขเลยฉันยุ่งมากชีวิตฉันโคตรวุ่นวายเลยอะนะคะเพราะอะไรเพราะคุณอะ น่าจะน่าจะเคลียร์หรือจัดการอะไรก็ได้ที่ทำให้เขามีความสุขอะนะคะเหมือนเขามีปัญหา ปัญหาอะไรก็ได้ปัญหาเรื่องงานปัญหาเรื่องอะไรก็ได้ทั้งหมดน่ะที่คุณน่ะคอยช่วยเหลือหรือคอยแก้ไขนะคะ อยากโทรหาเนี่ย คือง่ายๆสมมติว่าถ้าเป็นเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนเขารู้สึกจะชอบเราหรือเราจะชอบเขาแล้วก็ห่างออกมาเนี่ย เขาอยากจะเรียงเรียงลำดับงานหรือให้ให้งานเขาอะราบรื่นไปแต่พอไม่มีคุณอยู่ตรงนั้นแล้วไม่ได้ติดไม่เป็นที่ปรึกษาที่ดีอะนะคะอยากเราเอาอยากเอาเราเป็นแฟนแหละแต่ก็ให้เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์เพื่อให้เขามีความสุขอะเหมือน เหมือนคอยจัดการปัญหาเนี่ยคุณเก่งไงเห็นไหม งานสิบไม้เนี่ยคุณยังเคลียร์ได้เลยเห็นไหมพอตอนนี้คุณไม่ช่วย สี่สี่ถ้วยอ่ะเห็นไหมเพราะคุณไม่พอใจถูกไหมเขาก็เลยรู้ไงว่าคุณ ไม่ช่วยแล้วนะคะ ฉันอยากมีความสุขของตัวฉันเองเวลาที่อยู่กับแกก็เลยต้องไปช่วยงานแกตลอดเลยหรือว่าแก เอา ความสุขของฉันอะเพื่อเอาภาระของแกมาให้ฉันและฉันก็ไม่มีความสุขแล้วแกก็ไม่ต้องวุ่นวายไง เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาภาระหรือเอาปัญหาหรือเอาสิ่งที่หนักใจของเขาอะเพื่อให้เราไปเคลียร์ไงเนี่ยคิดถึงเนี่ยคิดถึงสิ่งเนี้ยคิดถึงคนเก่งคิดถึงคนเก่งแม่คนเก่งพ่อคนเก่งธาตุไฟ <laughs> นะแฟนเก่าของคุณกำลังคิดสิ่งนี้นะคะเพราะว่าเจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็น energy ของตัวเลือกทางเลือกและก็หลายสิ่งหลายอย่างอะที่เขาอะมีคุณและเขาจะไม่ลังเลสับสนในเรื่องงานในเรื่องการตัดสินใจหรือมันสมองอะไรเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ จัดการใช่ไหมคะจัดการในชีวิตเขาปัญหาของเขาให้เขาได้ให้เสิร์ฟความสุขให้เขา จริงๆไพ่สามถ้วยถ้าดูเรื่องความรักก็คือ เวลาที่แกต้องการฉันเพื่อให้ฉันเสิร์ฟความสุขให้แกหรือแก้ไขปัญหานะคะเพื่อนๆมันไม่ได้ว่าเขาอยากจะ ทำให้เรามีความสุขนะ อันเนี้ยบางคนจะเข้าใจผิดนะคะว่าไพ่สามถ้วยเนี่ยมันเป็นเป็นไพ่เพื่อนหรือว่าคนที่เอาแต่ใจตัวเองเพื่อให้ตัวเราเสิร์ฟความสุขให้เขานะคะเพื่อนๆอะไรที่เป็นความสุขของเขาอ่ะเขา อยากจะทำตรงนั้น อ่ะนึกออกไหมคะ อะไรที่เป็นความสุขเขาอ่ะเขาจะทำหรืออะไรที่เราช่วยแก้ไขปัญหาแล้วให้เขาสบายเนี่ยเขาก็จะทำแต่ถ้าอะไรเป็นความสุขหรือความหนักใจของเราเขาไม่ช่วย คุณเก็ตไหมสิ่งที่หมอกำลังพูดอธิบาย <laughs> นะคะ อืม เนี่ยแสดงว่างานเขาวุ่นวายมีปัญหาเยอะมากมายนะคะ เอาละนะคะเพื่อนๆน่าจะประมาณนี้ก็ลองดูนะคะแสดงว่าคนนี้ถ้าทักมาหาคุณนะคะขอความช่วยเหลือเรื่องงานเรื่องเงินระบายอารมณ์ปัญหาที่มันวุ่นวายนะคะอะไรก็ได้ที่คุณจะเป็นผู้รับฟังผู้ไขคำตอบผู้ไขปัญหานะเขาสับสนลังเลชีวิตนี่ไง The Star ก็คุณเป็นคนที่ทำให้เขาสบายใจไง <laughs> นะ เพราะว่าเมื่อมีคุณไง คุณจัดการให้ทุกอย่างทุกอยู่ที่คุณคุณเคลียร์ได้ไงนี่เห็นไหม Emperor กับสิบไม้เนี่ยเห็นไหม งานหนักแค่ไหนอ่ะคุณจัดการได้ดูสิผู้ชายของคุณคิดว่าคุณเป็น Emperor นะเพื่อนๆดูสิ เห็นไหม ยังไง <laughs> นะคะ เอาละนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แฟนเก่าของคุณกำลังคิดกับคุณแบบนี้นะคะที่เขาอยากได้คุณไปเพราะว่าคุณเก่งไงคะจัดการเก่งฉลาดแล้วก็ทำให้เขามีความสุขนะคะแต่คุณจะมีความสุขไหมหรือเขาจะเสิร์ฟความสุขให้คุณไหม ไพ่ใต้สำรับที่ซ่อนไว้นะคะถ้าคนที่ยังไม่ชัดเจนบอกเลยก็ยังไม่ชัดเจนคือเก่าคือเดิมนะคะ ถ้ามาคุยกันก็คือคุณต้องไปช่วยเขาให้เขามีความสุขเหมือนเดิมหรือเป็นแค่เพื่อน นะคะ อืมยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ทำงานในความสัมพันธ์ด้วยนะคะคือแบบขอโอกาสเจอวันข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังสับสนลังเลไม่แน่ใจในตัวเองด้วยอะว่าจะเอายังไงอะเพราะเจ็ดถ้วยเป็นคนที่สับสนลังเลนะว่าเอ้ยมีตัวเลือกมีทางเลือกหรือเอ๊ะอะไรยังไงไม่แน่ใจในตัวตนตัวเองคุณก็ไม่แน่ใจในตัวเขานะถ้าเขาติดต่อกลับมา เออมันยังเป็นเรื่องยังยากอยู่นะแฟนเก่าอะนะคะเพื่อนๆบอกเลย ชีวิตเขาคงจะมีปัญหาวุ่นวายเรื่องงานมากเลยพยายามอยากจะ อยากจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งหรืองานอะอยากจะอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะให้มัน ให้มันราบรื่นอะไม่มีคนช่วยจัดการ <laughs> นะคะ โอเคนะนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคลิปนี้หมอแจนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ